ชมพู่จะไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
ชมพู่ จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่นอยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลยอยู่กับลูกเถอะ
แม่จะทิ้งผมไปไหน แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
ชมพู่อย่าไปอย่างนี้
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอนตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่งเพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครูเธอหมดสิทธิสอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้หนึ่งร้อยบาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนายเต๋าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับมีอะไรครับคุณครู
นายเต๋าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวันเมื่อกี้มาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะเทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่สองวัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะไม่งั้นจะหมดสิทธิสอบสวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เต๋าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยเต๋ากลับมาเดี๋ยวนี้นะบอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ยลูกค้าเหรอแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต๋า นายเต๋า คุณคะเห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง
อ้ายพี่มิทีน เต๋าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะหนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
นี่เต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่าเป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคุณสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิฟต์มาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้วอันเดิมมันเก่าแล้วอุ๊ยสวยอีกอันนึงของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอกบ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
อืมก็ได้
อ้ายพี่มิทีนพี่มิทีนโซ่โซ่เต๋าพี่มิ
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อมากเลยเต๋าพี่มิทีนออกมาแล้วฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย ยายนิวเห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนูพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกันไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
อ่ะเราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า
ตัวเอง <coughs> จะเก็บเสื้อผ้าไปไหน
วันนี้เราจะออกไปถ่ายคลิป
แล้วทำไมต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย
เราอยากได้วิวตอนพระอาทิตย์ขึ้นเราก็เลยจะไปนอนค้างอยู่ที่นู่น
วันนี้มันเกิดแล้วนะเธอจำไม่ได้เหรอ
จำได้สิแล้วทำไมเธอต้องเสียงดัง
จำได้แต่ตัวเองก็ยังจะไป
นานๆทีมจะมีวิวสวยแบบนี้นะเต๋าและลองคิดดูถ้าเราลงคลิปไปอ่ะยอดวิวมันจะเยอะแค่ไหนเราไปก่อนนะ
นิว เดี๋ยวก่อนเธอเลือกได้ไหมการเป็นยูทูบเบอร์เธอเนี่ยเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมานานแค่ไหนแล้ววันนี้วันเกิดเรานะ
จะเลิกได้ยังไงนี่มันอาชีพของเรานะ
ถ้าวันนี้เธอไปเราเลิกกัน
โอ้โหวิวสวยมากเลยพรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นให้ทันพระอาทิตย์ขึ้นให้ได้คราวนี้ยอดวิวเยอะแน่ เต๋าเราใกล้จะมีบ้านของเราแล้วนะ เต๋า ตัวเองไปไหนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนมา
ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอเรานั่งรอเธอจนถึงเช้า
แล้วที่ผ่านมาเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียวเหรอ
เราเป็นยูทูบเบอร์เราทำงานเราหาเงินนี่เธอยังไม่เข้าใจงานของเราเหรอเต๋า
เราไม่ต้องการงานแบบนี้เราอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันเธอเข้าใจไหมเธอเข้าใจไหม
แล้วจะอยู่ห้องเช่าจนๆแบบนี้เหรอ
แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
ถ้าเธอมีความสุขแค่นี้งั้นเราก็เลิกกันไปเลยเต๋า โหคลิปนี้ยอดวิวเยอะจังแบบนี้เงินที่เราตั้งเป้าไว้สร้างบ้านก็ครบแล้วสิ แต่ทำไมเราไม่มีความสุขเลยนะ
เราแค่อยากอยู่ด้วยกันเราผิดเหรอ สอบถามได้นะครับ นิว
เต๋าเธอสบายดีไหมแล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
เรามารับจ้างขายเสื้อผ้า
เราซื้อบ้านเรานะเต๋า
ยินดีด้วยนะ
เต๋าตอนนี้เราทำตามความฝันสำเร็จเรามีบ้านมีเงินแต่ว่าเราไม่มีความสุขเลยเพราะว่าไม่มีเธอ เธอกลับไปอยู่กับเราได้ไหม
ช่วงเวลาที่ไม่มีเธอเราว่าเหงามากเหมือนกันนะรู้ไหม
แม่
แม่สวัสดีครับ
อุ้ยหลานยายก็เป็นแต่สร้างแถมมาอุ้มเบิ่งกันน่ะเลี้ยงง่ายบ่นี่ให้เก่งบ่สู
กลางคืนให้อยู่เบิดคืนหัวก็รับตอนเช้านี่แหละครับ
แม่อยู่ผู้เดียวเหงาบอคือบ่ย้ายไปอยู่น้ำกัน
บ่ล่ะแม่มักอยู่แบบนี้มักอยู่แบบธรรมชาติ อู้ยนอนหลับเป็นแต่สร้างเนาะหนาเพิ่น
แม่ผมเอากระปูมาฝาก
ไอ้มิทีน
มิว
เอามิทินได้กระปูมาหลายอยู่บ่
ครับแม่ของเมียกันเด้อ
ไอ้ไอ้ไอ้เห็นควายสิบโตแล่นมาทางนี้บ่ควายหนูเฮียแม่ไอ้เห็นบ่
บ่เห็นได้ล่ะ เดี๋ยวไอ้จะพาไปหาไปไป
ไอ้ขอบใจละลายๆเด้อที่ซอยหาควายเบิดมือ
บ่เป็นหยังดอกนางแต่ว่าน้องซื้อว่าจังได
ซื้อว่าส้มผู้จ้า
น้องส้มผู้
ไอ้มิทีน
น้องส้มผู้
ถ้าโดนบ่ไอ้
โดนส้มไดไอ้กระทาดอก
ส้มผู้
แม่
โซมาเฮ็ดหยังกันอยู่นี่
สวัสดีครับแม่
มึงคือปล่อยให้ผู้ชายมาจับมือถือแขนมึงอย่างสิมานี่โตเป็นไผจังมาเอิญเฮามาแม่โตมาจับมือถือแขนลูกเฮาสิลูกเฮาเสียหายโตต้องไปหาเงินมาสู่ขอลูกเฮาเลยสิบล้าน
สิบล้าน
คันบ่มีเงินสิบล้านก็บ่ต้องมาหามันเมื่อ
แม่กินข้าวแล้วบ่
บ่บ่อยาก
แม่เป็นหยังคือหนาเครียดเครียด
คือน้ำมีทิน
ไอ้มิทีนเราเป็นหยังแม่
ไปมักผู้สาวแม่เขามาห่อคาดองสิบล้านอุกอังน้ำอยู่นี่จะเสียจังใดมันสิไปหาอยู่ไส
เฮ้ยมิทิน
ป้ากันไหมหยัง
ได้ยินข่าวว่าต้องการใช้เงินบ่
คือหู
เอานี่เอาเงินมาคืนสิบล้าน
เงินห้องหกล้านเนาะเงินบอก
อีกสี่ล้านถือว่าเป็นการตอบแทนที่ดูแลแม่ให้เอาไปแต่งเมียเด้อ
น้องสุภู
ไอ้มิทินไอ้มาได้จังได
ไอ้มีเงินไปแต่งน้องเลยดินี่เงินสิบล้าน
อีหลีบ่ไอ้
เราจะได้แต่งงานกันแล้วน้อง
เต๋าไปกินข้าวกัน
ไม่ไปเราจะซ้อม
หยุดไปกินข้าวเราเห็นเธอซ้อมตลอดเวลาเลยนะจะซ้อมอะไรนักหนา
ก็เราซ้อมเราจะไปประกวด
เต๋าเรามีอะไรจะบอกเธอ
เรายังไม่ได้ท่อนสุดท้ายเลยเธอช่วยเราแต่งหน่อยได้ไหม
เราเนี่ยนะเราไม่เคยแต่งเพลงเลยนะ
เอ๊ะเมื่อกี้เธอมีอะไรจะบอกเรานะ
ช่างเถอะเอาไว้หลังเธอแข่งเสร็จแล้วค่อยบอกแล้วกัน เต๋าเรียนเสร็จแล้วเราไปกินไอติมกันปะ
ไม่ไปเราจะซ้อม
เอามันนี่
นิวเอาคืนมานะ
อยากได้ก็ตามมาเอาสิ เราอยากดีดบ้างอ่ะเธอสอนเราได้ไหม
ได้ จับอย่างนี้จับอย่างนี้ ปานิวกลับ
ปะ ท่อนนี้เหรอ อ๋อ เสร็จแล้วเอาไปให้เต๋าดีกว่า พี่บุ๋มสวัสดีค่ะเต๋าอยู่ไหมคะ
เต๋าไม่อยู่จ้ะ ออกไปซ้อมดนตรีกับเพื่อน
ฝากอันนี้ให้เต๋าหน่อยนะคะ
เนื้อเพลงอะไรอ่ะ นะกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนเอาอันนี้มาฝากไว้ให้
เธอแต่งให้เราจนจบเลยเหรอ นิว บ้านว่างให้เช่า
เอาเต๋าไปไหนมา แล้วเป็นอะไรเนี่ย หน้าเศร้าๆเนี่ยฮะ
นิว
เสร็จออกคุณทำโครงการที่สองได้เลยนะคุณเต๋า
ได้ครับ เดี๋ยวผมบอกลูกน้องจัดการให้ครับ
คุณเป็นวิศวกรที่เก่งมาก ฉันชื่นชมผลงานของคุณมานานแล้ว
สี่ปีแล้วนะ เธอไปอยู่ที่ไหน
เสียงพิน เต๋า
นิว นิว เธอหายไปไหนมา
ครอบครัวเรามีความจำเป็นที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
เธอรู้ไหมเรามานั่งรอเธอที่นี่ทุกวันเลยนะ แล้วเธอสบายดีไหม
เพราะเราคิดถึงเธอทุกวันเลย